พลพรรคนักปรุง plus
เริ่มจากการทำตัวไส้สตรอเบอรี่ก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องพักในตู้เย็นประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ เราใช้สตรอเบอรี่สดทั้งหมดเลยนะครับ ล้างซับให้แห้ง แล้วก็ตัดเจ้ากลีบเลี้ยงด้านบนออกนะครับ เดี๋ยวเราจะนำสตรอเบอรี่ทั้งหมดครึ่งหนึ่งเนี่ยครับไปบดกับน้ำตาลทราย ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเราจะหั่นให้เป็น ชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็เคล้ากัน หลังจากที่เคล้ากันเสร็จเราก็พักในตู้เย็นครึ่งชั่วโมงครับ ใส่น้ำตาลทรายลงไปครับแล้วเราก็ใช้ส้อมนะครับ หรือที่บดมันแบบเล็กๆนะครับ กดครับผม ระหว่างที่เราบดน้ำจากสตรอเบอรี่ก็จะออกมาด้วยนะครับ ส่วนที่2นะครับ ซอยเป็นแผ่นบางๆครับ ใส่ตามลงไปครับ เคล้าให้ชิ้นเนื้อสตรอเบอรี่นะครับ เคลือบด้วยตัวสตรอเบอรี่ซอสที่เราเพิ่งบดนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำไปพักในตู้เย็นเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงครับ และสำหรับตัว Shortcake ของเรานะครับ นอกจากส่วนประกอบของแป้ง น้ำตาล ไข่ เกลือ หรือว่าผงฟูเนี่ยนะครับ ความอร่อยของเขาขึ้นอยู่กับคุณภาพของวิปปิ้งครีมแล้วก็เนยที่เราใช้ครับ ซึ่งวันนี้ผลใช้ของ Westgo ครับ Westgo เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ภายใต้ Westland Milk Product ครับ ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตสินค้าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นมยักษ์ใหญ่ของนิวซีแลนด์ครับ นมที่ใช้ในการผลิตทั้งหมดนะครับเป็นนมคุณภาพสูงครับ เพราะมาจากแม่วัวที่เลี้ยงแบบอิสระหรือว่า grass fed นั่นก็คือกินหญ้าเขียวนั่นเองครับ เป็นนมจากวัวที่เรียกว่า Happy Cow แม่วัวที่เลี้ยงบริเวณตอนใต้ของเทือกเขาแอลป์และใช้นมจากโฮกิติกะในเวสต์โคสต์เพียงแหล่งเดียวเท่านั้น นอกจากนี้นะครับเนยของเวสโกยังใช้เทคนิคในการปั่นเนยแบบดั้งเดิมของนิวซีแลนด์ที่เรียกว่า frit churn ในการผลิต จึงทำให้ได้เนยคุณภาพที่รสชาติเข้มข้นครับ จึงทำให้เนยของเวสโกนะครับได้รับรางวัลเหรียญทองสำหรับกลุ่มเนยจากงาน Cheese Award ถึง 3 ปีซ้อนด้วยกันครับ และตอนนี้นะครับอุณหภูมิเตาอบของพลได้แล้วครับ 220 องศาพลใช้โปรแกรมไฟล่างไฟบนนะครับ ในการทำ Shortcake นะครับเราจะตีในอ่างผสมก็ได้ แต่ถ้าเรามีเครื่อง Food Processor นะครับให้เราใช้ตัวใบพัดที่เป็นพลาสติกเอาไว้สำหรับตีโดโดยเฉพาะครับ ง่ายแป๊บเดียวเสร็จเลยครับตอกไข่ใส่ชามเตรียมไว้ก่อนเลยครับ ใส่วิปปิ้งครีมตามลงไป 120 กรัมครับ เราจะเตรียมวิปปิ้งครีมไว้อีกส่วนหนึ่งเพื่อใช้ทาหน้าครับ ตีวิปปิ้งครีมกับไข่ไก่ให้เข้ากันดีครับ ในสูตรนี้เราใช้เนยของเวสโกนะครับครึ่งก้อนหรือ 125 กรัมครับ หั่นเนยให้เป็นเต๋าสี่เหลี่ยมเล็กครับ ในสูตรนี้เราใช้แป้งเค้กตามด้วยผงฟู น้ำตาลทราย เกลือ ครั้งแรกเรากดสักประมาณ 2-3 ครั้งครับ ให้ส่วนผสมของแห้งเข้ากันดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ส่วนประกอบของเนยตามลงไปครับ แล้วก็เดินเครื่องนะครับในจังหวะแบบเดิมครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะใส่ส่วนประกอบของครีมที่เราเตรียมไว้ลงไปครับ พอส่วนผสมเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนนะครับพอเลยครับเราทำให้ก้อนเท่าๆกันนะครับใช้ที่ตักคุกกี้เบอร์ใหญ่นะครับทาด้วยวิปครีมของเวสโกนะครับ โรยหน้าด้วยน้ำตาลเกล็ดใหญ่ครับ Shortcake สูตรนี้ใช้เวลาอบไม่นานครับ12 นาทีเท่านั้นครับ เจ้าตัว Shortcake นะครับตัวเนื้อสัมผัสของเขาจะมีความใกล้เคียงกับพวกสโคนพวกบิสกิตนะครับแต่ด้วยความที่มีส่วนผสมของครีมค่อนข้างเยอะนะครับจึงทำให้เนื้อด้านในเนี่ยนุ่มและละมุนมากๆพักบนถาดประมาณสัก2 นาทีนะครับแล้วก็ย้ายมาพักบนตะแกรงครับตอนนี้สตรอเบอรี่ที่เราเชื่อมไว้ก็ได้ที่แล้วนะครับและตัว Shortcake ของเราตอนนี้อุ่นๆกำลังรับประทานอร่อยเลยครับสิ่งที่เหลืออย่างเดียวก็คือวิปครีมครับซึ่งเดี๋ยวเราจะตีวิปครีมกับน้ำตาลไอซิ่งเล็กน้อยแล้วก็กลิ่นวานิลาครับ ด้วยคุณภาพของหญ้าที่ใช้เลี้ยงแม่วัวแสงแดดและอากาศที่บริสุทธิ์นะครับทำให้วิปปิ้งครีมของเวสโกตัวนี้นะครับมีสีครีมรสชาติเข้มข้นสดใหม่และเนื้อเนียนนุ่มครับและด้วยปริมาณ fat ที่สูงถึง 35.5% นะครับเวลาที่เราตีเนี่ยทำให้เราได้ยิวสูงถึง 2.4 ถึง 2.7 เท่าครับด้วยเวลาการตีเพียง 4-6 นาทีเท่านั้นเองครับ เท่านี้ครับรับประทานอุ่นๆรับรองอร่อยที่สุดแล้วครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ